พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 35 มิจฉาทิฏฐิตอนที่ 5 เมื่อตะนอยได้คิดทบทวนตามที่กันบอกก็เริ่มเห็นความจริงว่าแม้ตนเองจะทำไม่ดีกับเพื่อนมากมายแต่ก็ยังได้รับความรักความห่วงใยจากเพื่อนๆอยู่เสมอ ส่วนคุณครูที่ตะนอยคิดว่าใจร้ายเอะอะก็ลงโทษตลอดแท้จริงแล้วคุณครูมีแต่ความปรารถนาดีไม่เคยคิดร้ายอย่างที่ตะนอยเข้าใจเลย พ่อแม่ที่ตะนอยเบื่อนักหนามีแต่ดุว่าจนตะนอยอยากจะหนีไปให้พ้นแท้จริงแล้วเป็นคนที่รักและห่วงใยตะนอยมากที่สุดรักมากกว่าชีวิตตัวเองด้วยซ้ำ
การที่เจ้าทำตามใจตัวเองในสิ่งที่ผิด มันทำให้เจ้าทำผิดมากขึ้นไปอีกหรือเปล่า คิดดูดีๆนะตาน้อย
ข้ารู้แล้วล่ะว่าทุกคนรักข้า กลับไปหาทุกคนกันเถอะข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว อ๋อ อะไรเนี่ย อะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย ไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรจะเป็นลม แย่แล้วเจ้าเด็กนั่นมันเกิดวิปัสสนาเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิดแล้วเฮ้ย
แบบนี้เมืองมิจฉามหาสนุกก็ถูกทำลายหมดนะสิพวกเราอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเจ็บใจนัก
ถล่มแล้ว แบบนี้แย่ แย่เลย ตายซ้ำตายซ้อน ตายแล้วตายอีก
จบแล้วสินะภารกิจถอดรหัสปริศนามารทั้ง10ลาก่อนเจ้าปีศาจ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะศิลา
ศิลารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
เร็วๆเข้าข้าไม่อยากโดนหินทับตายอยู่ที่นี่นะ
เ
โอ้เฮ้ยเหนื่อยแล้ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ทุกคนตามแสงสว่างนั่นไปเร็ว
เด็กๆหายไปไหนกันหมดได้ยินครูไหมครูมารับแล้ว ศิลาเจ้าปันกันตะน้อยได้ยินครูไหม
ฮะ
โอ้แสงแดด
สินะ
สดชื่นเลย เอ๊ะเสียงเมื่อกี้คือเสียงคุณครูเองเหรอครับ
ใช่แล้วพวกเจ้าปลอดภัยดีใช่ไหม คราวหน้าก็อย่ามาวิ่งโซนแถวสวนหินนี่อีกล่ะ
ขอรับขอบคุณมากขอรับ
เฮ้ย เจ้าปันศิลาตาน้อยอยู่นี่เองข้าเป็นห่วงแทบแย่จนต้องไปตามคุณครูมาช่วยนะเนี่ยรู้ไหม โอ๊ยหายไปไหนมาหายไปไหนมา
อยู่ต่อหน้าครูเรียบร้อยหน่อยส้มซา
ขอโทษเจ้าค่ะ
เรื่องเรียบร้อยดีแล้วงั้นข้าไปก่อนละ
ขอรับครูใหญ่ พวกเจ้าหายไปไหนกันมาครูเป็นห่วงรู้ไหมเฮ้ย ทำอะไรไม่คิดถึงคนอื่นบ้างเลย
ขอโทษขอรับคุณครูข้าผิดเองที่หนีเรียนออกมาทำให้พวกศิลาต้องวุ่นวายตามหาข้าขอยอมรับผิดคนเดียวอย่าลงโทษพวกศิลาเลยนะขอรับ
ฮะ
ช่างมันเถอะนะกลับมากันก็ดีแล้วเจ้าปันเจ้าหล่อเหมือนเดิมแล้วบอกแล้วว่าแว่นนี้เหมาะกับเจ้าที่สุด
ขอบใจนะส้มซา
คงจะหิวกันละสิไปกันไปกินข้าวไปกินข้าวไปไปไปเดี๋ยวข้าทำให้กินเอง
เอ้ยจะกินได้ไหมเนี่ย
ในที่สุดศิลากับเจ้าปันก็ถอดรหัสปริศนามารทั้ง10ได้สำเร็จลุล่วงแล้ว
แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นยังมีภารกิจที่ยากกว่ารออยู่อีกมาก
หวังว่าพวกศิลาจะเอาตัวรอดผ่านมันไปได้นะ
อร่อยจัง
กินกินกิน
มาแล้วบะหมี่ของเจ้าปันข้าทำเองนะไม่ใช่ฝีมือกันสบายใจได้
ไม่น่าลำบากเลยแต่ก็ขอบใจนะ
กินเลยกินเลยกินเลย แหมส้มซ่านี่ชอบเจ้าปันสุดๆไปเลยเนอะ
น่าอิจฉาจริงๆเลยเจ้าปัน
กินเยอะๆนะเจ้าปันเจ้าดูผองไปนะไม่เอาอ่ะข้าว่าอวบๆน่ารักกว่า
<laughs> ได้ข้าจะกินให้หมดเลยไหนๆก็จะต้องจากหมู่บ้านมายาวันนี้แล้วหม่ำส่งท้ายกันดีกว่า
จากหมู่บ้านมายาวันนี้ไม่จริงข้าไม่เชื่อ
เวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆเจ้าสองคนเพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานก็ต้องลาจากกันซะแล้ว
ข้าขอบคุณครูใหญ่อาโปกับรองครูใหญ่มากขอรับที่รับข้ากับเจ้าปันเข้ามาที่นี่
เจ้าจำคำที่พูดไว้ในวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม
จำได้สิขอรับ
ทำไมข้าจะต้องรับเจ้าเข้าเรียนที่นี่ด้วย
ข้ารู้สึกว่าที่นี่กำลังมีปัญหาและข้าอยากช่วยแก้ไขถึงครูใหญ่ไม่รับข้าก็จะอยู่แก้ปัญหาที่นี่อยู่ดี
ข้าก็เหมือนกันข้าต้องอยู่กับศิลาช่วยศิลาแก้ปัญหาให้สำเร็จ
ขอบคุณที่เจ้าทำตามที่พูดไว้เด็กๆเป็นคนดีเข้าใจตามความเป็นจริงได้เพราะพวกเจ้าช่วยไว้แท้ๆ
ไม่ใช่หรอกขอรับทุกคนดีได้ด้วยตัวของเขาเองเพราะจิตใจแท้จริงทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วล่ะขอรับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ขอรับ
โชคดี
นะค่อยๆไปนะโชคดี
จริงสิข้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่ช่วยเหลือข้ามาตลอด
ข้าสิที่ต้องขอบคุณเจ้าที่ช่วยให้ข้าคิดได้เลิกรังแกตุ๊กเหมียวข้าก็เลิกเป็นโจรได้เพราะเจ้าช่วยไว้เหมือนกัน
บ๊ายบาย
การมาที่นี่สอนให้ข้าเรียนรู้อะไรมากมายจริงๆ
ศิลาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการมาที่หมู่บ้านมายาติดตามได้ในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย เจ้าปันเคยได้ยินคำว่านิยตมิจฉาทิฏฐิไหมมันแปลว่าอะไรหรอ
นิยตมิจฉาทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิดที่ดิ่งลงจนเกิดโทษร้ายแรงคือเชื่อว่าบุญบาปไม่มีจริงเชื่อว่าผลดีร้ายเกิดจากโชคเท่านั้นเชื่อว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณต้องทดแทนเป็นต้น
หูยน่ากลัวที่สุดน่ากลัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่แล้วศิลา นอกจากจะเป็นโทษกับคนรอบข้างแล้วที่ต้องรับผลร้ายที่สุดก็คือตัวเอง
ความเห็นผิดนี่น่ากลัวจริงๆแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับ
คำธรรมคำไทย ในตอนต่อไปถึงเวลาอำลาหมู่บ้านมายาออกเดินทางสู่หอธรรมแท้อ้าวกันกับท่านยายมาทำไมกันเนี้ยถ้าอยากรู้ต้องติดตามกันนะครับ